5 จังหวัดภาคตะวันออกค่ะท่านผู้ชมผนึกกำลังการเปิดตัวกิจกรรม ปั่นเบญจบูรพาจากภูผาสู่มหาสมุทรกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาผจญภัยและวิถีชีวิตชุมชนเชื่อมโยงภูเขาสู่ทะเล ที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพมหานคร นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมคณะผู้แทนจาก 5 จังหวัดกลุ่มภาคตะวันออก 2 ซึ่งได้แก่ นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้ว จันทบุรี และตราด ร่วมแถลงข่าวค่ะ เปิดตัวกิจกรรม ปั่นเบญจบูรพาจากภูผาสู่มหาสมุทรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและผจญภัยผ่านกิจกรรมปั่นจักรยาน 4 สนามในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2568 โดยบูรณาการเส้นทางธรรมชาติ วิถีชุมชนและจุดเด่นด้านวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ โดยสนามที่ 1 นะคะ วันที่ 14-15 มิถุนายน 2568 จุดสตาร์ทและ finish ณ เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สนามที่ 2 นะคะ วันที่ 21-22 มิถุนายน 2568 จุดสตาร์ทไปถึงจุด finish ก็คืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดา จังหวัดปราจีนบุรี ไปยังอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วค่ะ สนามที่ 3 วันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายน 2568 นะคะ จุดสตาร์ทไปยังจุด finish คือทับทิมสยาม 05 จังหวัดสระแก้ว ไปจนถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ส่วนสนามที่ 4 ค่ะ วันที่ 5 และ 6 5-6 กรกฎาคม 2568 นะคะ จุดสตาร์ทไปยังจุด finish คือสวนสาธารณะหาดแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีไปจนถึงวัดท่าหาดจังหวัดตราดค่ะ โดยกิจกรรมนั้นจะจัดในรูปแบบของ Bike Rally ระยะทางสนามละ 80-90 กิโลเมตร พร้อมกับมีจุดเช็คอิน ถ่ายภาพแล้วก็เล่นเกมเพื่อความสนุก พร้อมกับแจกของที่ระลึกฟรีทุกสนาม ทั้งเสื้ออาหารน้ำดื่มและเหรียญรางวัลค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโอท็อปและบูธชุมชนตลอดเส้นทาง เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยกิจกรรมนี้นะคะอยู่ภายใต้นโยบาย Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 โดยมุ่งหวังให้กลุ่มจังหวัดนั้นเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและธรรมชาติที่โดดเด่นของภาคตะวันออกค่ะ